รู้หรือไม่ ปราสาทหินพนมรุ้งที่เราเห็นสวยสง่านี้ เกือบจะกลายเป็นแค่กองหินไปแล้ว ย้อนไปเมื่อเกือบ 60 ปีก่อน พนมรุ้งอยู่ในสภาพที่ทรุดโทรมมาก ผุกร่อนไปตามกาลเวลา ต้นไม้ปกคลุมจนแทบมองไม่เห็นโครงสร้างเดิม แถมชาวบ้านบางส่วนยังรื้อหินไปใช้ประโยชน์ส่วนตัวอีกด้วย แต่โชคดีที่อาจารย์หม่อมเจ้าสุภัทรดิศ ดิศกุล ทรงเล็งเห็นคุณค่าทางประวัติศาสตร์ ท่านจึงเริ่มโครงการบูรณะครั้งใหญ่ รวบรวมช่างฝีมือผู้เชี่ยวชาญ มาช่วยกันขุดค้น ศึกษา และประกอบหินแต่ละก้อนกลับเข้าที่เดิม การบูรณะไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องใช้ความอดทน ความรู้ และความแม่นยำอย่างมาก หินแต่ละก้อนมีขนาดใหญ่และหนัก แถมยังต้องคำนึงถึงหลักวิศวกรรมโบราณ เพื่อให้โครงสร้างแข็งแรงมั่นคง ในที่สุด พนมรุ้งก็กลับมางดงามอีกครั้ง กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญที่ดึงดูดผู้คนจากทั่วโลกให้มาชื่นชมความยิ่งใหญ่ของอารยธรรมขอม แล้วคุณล่ะ คุณคิดว่าเราจะอนุรักษ์อะไรไว้ให้คนรุ่นหลังได้ชื่นชมบ้าง